อ่ะต่อไปข้อ 5 ค่าจ้างเงินเดือนเป็นผลตอบแทนที่ตกแก่เจ้าของปัจจัย ผลิตประเภทใด แรงงานแน่นอน คราวนี้ขอขยายความหน่อยแรงงาน แรงงานมีกี่ประเภทที่เขาจำแนกกันมา แรงงานมีฝีมือ กึ่งมีฝีมือ แล้วก็ ไร้ฝีมือนะเอามันต่างกันยังไงบ้างมีฝีมือกึ่งฝีมือคือระดับสูงกลางต่ำเลยนะ แบบมีฝีมือเป็นไง เข้าใจในความในทฤษฎีและปฏิบัติใช่ไหมสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้นี่เขาเรียกว่ามีฝีมือยกตัวอย่างเช่นอาชีพอะไรบ้าง วิศวะ โอ้เธอกำลังเรียนอยู่เลยอ่ะใช่ บัญชีใช่ หมอใช่ อะไรอีกครูก็ใช่ไออาชีพอะไรที่มันแบบ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในพิเศษนะก็เป็น มีฝีมือ แล้วกึ่งมีฝีมือเป็นพวกไหนกึ่งมีฝีมือ พวกครึ่งครึ่งกลางๆคือ ทำได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กึ่งมีฝีมือก่อนอย่าเพิ่งไปถึงกรรมกร ผู้ช่วยนะผู้ช่วยคือเขาไม่สามารถตัดสินใจหรือคิดคำตอบได้ทันทีใช่ไหมเขาต้องถามคนอื่นคือเขามีความรู้ในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ทั้งหมดใช่ไหมก็เช่นพวกเสมียน นี่ไม่ใช่นักบัญชีนะเป็นผู้รวบรวมเอกสารนักบัญชีทำบัญชีอย่างเงี้ย คือ อะไรต่อนะ ผู้ช่วยต่างๆนะผู้ช่วยต่างๆหรือพวกช่างไม้ช่างปูนอะไรพวกนี้ยังไม่ถึงขั้นวิศวะเขาเรียกว่ากึ่งมีฝีมือ อันดับต่ำสุดไร้ฝีมือ <laughs> เป็นไงไร้ฝีมือ แรงงานไร้ฝีมือ คือไม่ต้องใช้ความชำนาญไม่ต้องใช้ความรู้ทฤษฎีมากแค่เพียงให้มีคนมาอธิบายเล็กน้อยก็สามารถทำงานตรงนี้ได้แล้วอ่ะงานดังกล่าวอ่ะสำหรับเขาอ่ะเช่น คนหลายพวงมาลัย เอาแบบที่มันพอเห็นภาพชัดหน่อย ยาม บอกให้ไปยืน อยู่หน้าโรงงาน
กึ่งฝีมือนี่คือช่างก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ อะไร ยามกรรมกร นักการภารโรงอะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากนัก <laughs> แล้วมีอะไรอีกป่ะสุภเลิก อ่ะผ่านแล้วกันนะ สรุปแล้วข้อ 5 ตอบ คอควายแรงงาน